สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีน Channel นะคะ หรือว่าแอดยีนสายรูดนะคะ พบกันเช่นเก่าเช่นเดิมนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็กับแนวทางหุ้นนะคะ หุ้นก็จะมีหุ้นไทยนะคะ หุ้นไทยช่อง9นะคะ เช้าถึงเย็นนะคะ มี4รอบนะคะ มีรอบเช้ารอบเที่ยง รอบบ่ายรอบเย็นนะจ๊ะ ลุ้นได้ทุกรอบนะจ๊ะลุ้นได้ทุกรอบก็ถ้ารอบเช้ามาแล้วเราก็ไม่ต้องตามแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า รอบเดียวพอนะคะ รอบเดียวพอไม่ต้องลุ้นต่อนะคะ เดี๋ยวจะเหนื่อยกันเปล่าๆนะคะ ก็จะมีฮั่งเส็งนะคะฮั่งเส็งก็เช้าบ่ายให้เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าเช้าไม่มาค่อยตามบ่ายนะคะ ถ้าเช้ามาแล้วก็ไม่ต้องตามนะคะ ก็มาสรุปไทยก่อนนะคะ ไทยวันที่ 18 เดือน 5 ปี 64 นะคะ ยีนบอกได้เลยนะคะ ไทยปังมากๆจ้ะมาเกือบทุกวัน จริงๆค่ะ เกือบทุกวันจริงๆ ไทยเป็นอะไรที่ปังกว่าเพื่อนเลย มาเกือบทุกวันจ้ะพี่น้องจ๋า เมื่อวานก็มาเด้งๆใช่ไหมเมื่อวันไหนวันที่ 17 ใช่ไหมให้รูด1 1ก็มาตั้งแต่รอบเที่ยงเนาะอันนี้มาตัววิ่งแล้วก็บ่าย แล้วก็เย็นนะคะ มาอย่างวันนี้วันที่ 18 นะคะ ให้รูด4นะคะ เม็ดเดียวให้4นะคะ เช้ามาบ่ายเที่ยงไม่ต้องตามนะจ๊ะแต่วันนี้ก็มาตั้งแต่เช้านะคะ มาเน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะแอดยีนไม่เน้นเจาะนะคะ เพราะว่าให้เม็ดเดียวเน้นรูดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเจาะก็จะ ไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะคะ วันนี้มา48นะคะ รอบเช้า 48 ตัวนี้นะคะ ไม่ได้เน้นนะคะ แล้วรอบเที่ยงก็มา48อีกนะคะ ตัวเดิมนะจ๊ะ ก็ยังไม่พอนะคะ ตอนบ่ายมาตัววิ่งนะคะ มา4ตัวเดียวนะคะ มาทุกรอบนะคะ วันนี้4รอบมาทุกรอบเลยนะจ๊ะ วันนี้เป็นอะไรที่ปังมากๆนะคะสำหรับหุ้นไทยช่อง9นะคะ เช้าเที่ยงบ่ายเย็นนะคะ ก็ยังไม่พอนะคะ รอบปิดเย็นมา6446นะคะ คือมาวันนี้มาตัวไม่ได้เน้นสักคู่เลยจ้ะ3คู่ไม่ได้เน้นสักคู่นะคะ เป๊ะมากเลย ไม่กี่คู่เองที่ยีนไม่ได้เน้นเนาะมีอยู่3คู่ ก็ วันนี้หังตอนเช้าไม่มานะคะ เช้าไม่มานะคะ เช้าหลุดไปเลยจ้ะบนล่างนะคะ แต่ยังดีนะคะ ตามบ่ายได้นะจ๊ะ72ตรงๆนะคะ ตัวเน้นให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ที่ถูกรางวัลกันเนาะที่เฮงๆปังๆมีโชคมีลาภกันนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่ยังไม่ถูกกันก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจไปนะจ๊ะก็พรุ่งนี้ยังมีลุ้นต่อจ้ะพี่น้องจ๋าก็ขอให้เฮงๆปังๆกัน ทุกๆคนทุกๆวันนะจ๊ะทุกๆแนวทางนะจ๊ะก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจกันไปนะคะ ก็ตามลุ้นต่อจ้ะพี่น้องจ๋า ต่อไปก็จะไปสรุป นิเคนะคะ นิเคกับจีนนะคะวันนี้ให้4หุ้นใช่ไหม บอกได้เลยว่า4หุ้นนี้ หลุด หุ้นเดียวก็ถือว่าโอเคนะคะ หลุดแค่หุ้นเดียวเท่านั้นนะคะ ให้4หุ้นนะคะ หลุดไปหุ้นหนึ่ง ก็คือนิเคนะคะนิเควันนี้ นิเคให้เด่น5เนาะ เสียดายมากๆเลยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับนิเควันที่18นะคะแอดยีน ชั่งใจอยู่ว่า5กับ6แอดยีนไปเลือก5ก็เลยหลุดไปเลยนะจ๊ะวันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเช้าบ่ายหลุดเลยนะจ๊ะวันนี้ แล้วจีนนะคะจีนรอบเช้ามาก็ได้เด่น9นะคะให้รูด9วิ่ง9เนาะ9ไม่มาเลยนะคะมา66กับ88จะเป็นน้องจ๋าเสียใจมากเลย อุตส่าห์เจาะ99พี่น้องมา88กับ66 9ตีลังกาลงจะเป็นน้องจ๋าโอ้ยเนาะเสียดายแท้ แต่อย่าเพิ่งเสียใจไปจ้ะพี่น้องจ๋าตามรอบบ่ายได้เลยนะคะ94ตรงๆเลยนะคะตัวเน้นให้นะคะ เป๊ะเลยวันนี้ ก็วันนี้ให้4หุ้นหลุดหุ้นเดียวก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับแอดยีนนะคะก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็เตรียมแคปหน้าจอหรือว่าจดใส่กระดาษไว้เลยนะคะ สำหรับ4หุ้นนะคะไทยจีนฮั่งเส็งนะคะเช้าบ่ายทุกรอบจ้ะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงจะเป็นน้องจ๋าก็ไปตามรับชมรับฟังกันต่อนะคะ ในงวดวันที่19นะคะ19เดือน5ปี64นะคะเก็บนับแนวทางนะคะกับแนวทางนะคะ หุ้นไทยก่อนเลยนะคะหุ้นไทยช่อง9นะจ๊ะเช้าเย็นทุกรอบจ้ะลุ้นได้ทุกรอบตั้งแต่รอบเช้านะคะ ก็ถ้ารอบเช้ามาบ่ายก็เที่ยงบ่ายเย็นก็ไม่ต้องตามแล้วจ้ะตามรอบเดียวก็พอนะจ๊ะถ้ายังไม่มาแล้วค่อยตามนะจ๊ะเจอแน่นอนจ้ะ วันที่19นะคะให้เด่น3รูด3วิ่ง3นะจ๊ะอาจบางทีอาจจะตัวรูดอาจบางทีบางวันนะคะตัวรูดไม่มาตัววิ่งมานะจ๊ะ ตัววิ่งนี่ก็หลุดยากนะคะตัววิ่ง แต่พรุ่งนี้ก็ขอให้เจอตัวรูดนะจ๊ะเจอตัวรูดเจอตัวเจาะนะคะรอบแรกปังๆมันๆกันนะคะแคปไว้จดไว้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบหุ้นไทยเนาะก็ แคปไว้จดไว้ได้จ้าก็ แอดยีนรูดแล้วก็ติ๊กตัวเน้นให้เรียบร้อยนะคะเน้นวิ่งเน้นรูดนะคะที่สำคัญนะคะ เจาะก็จะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเน้นรูดไปเลยจ้ะ โอเคนะคะต่อไปก็จะเป็นฮั่งเส็งนะจ๊ะ ฮั่งเส็งเช้าบ่ายเช่นเดียวกันค่ะเม็ดเดียวแข็งๆจ้ะ มาก็คือมาหลุดก็คือหลุดนะจ๊ะถ้าเช้ามาบ่ายไม่ต้องตามนะจ๊ะถ้าเช้าไม่มาค่อยตามนะจ๊ะ ก็ก่อนที่จะตามก็ชั่งใจตัวเองก่อนว่าชอบหรือเปล่าถ้าชอบค่อยตามถ้าไม่ชอบก็ ผ่านไปก่อนนะจ๊ะ ไว้รอป้ายต่อไปเนาะ แคปไว้จดไว้นะคะฮั่งเส็งก็ให้เด่น8รูด8วิ่ง8นะคะตัววิ่งก็มาบ่อยนะคะ8นะคะ ยังไงก็ขอให้เจอตัวรูดตัวเจาะนะคะ เฮงๆปังๆนะจ๊ะจดไว้แคปไว้นะจ๊ะต่อไปก็จะเป็นนิเคกับจีนนะจ๊ะ โอเคนะคะ นิเคนะคะนิเควันที่19นะคะเดือน5ปี64นะคะปี64นะคะ ก็2ตัวบนล่างเช่นเดียวกันนะคะทุกแนวทางให้เม็ดเดียวหมดเลยเช้าบ่ายรวมยอดทีเดียวนะคะเม็ดเดียวเช้าไม่มาตามบ่ายได้จ้ะก็ ขึ้นอยู่ว่าเราชอบไหม ว่าถ้าเราชอบแล้วเราค่อยตามนะจ๊ะถ้าไม่ชอบก็ ผ่านไปก่อนจ้ะ ก็ต้องถามใจตัวเองว่าชอบด้วยไหมถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะจ๊ะ สายวิ่งสายรูดนะคะเน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะเจาะก็เจาะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะ แคปไว้จดไว้ได้นะคะตัวที่เน้นให้ก็มี80 81 83 84นะคะ86 87จ้ะพี่น้องจ้ะ เอาดีไม่ดีเนาะมา88ได้นี่เอาช่วงนี้เบิ้ล มาเกือบทุกแนวทางนะจะเบิ้ลช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็น นอยเป็นลาวเป็น หุ้นเป็นอะไรก็ตามช่วงนี้เบิ้ลมาเนาะ ต่อไปจะเป็นจีนนะคะจีนเช้ากับบ่ายนะคะ2ตัวบนล่างเช่นเดียวกันค่ะ ให้เม็ดเดียวนะคะให้เด่น6รูด6วิ่ง6นะคะ รูดแล้วก็เจาะตัวเน้นให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ก็มี62 64 65 66 67 68 69นะคะชอบหมดเลยนะจ๊ะสำหรับแอดยีนสายรูดนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้จ้าสำหรับท่านไหนไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านเลยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ